สวัสดีครับ ผมชาดนะครับ จากเว็บไซต์ LenNFT ดอท คอม นะครับผม วันนี้จะมาดู Gods Unchained กันอีกที แต่ทีเนี้ยเราจะมาดูไอ้ตรงกิจกรรม กับตัวที่เป็นเว็บไซต์ชื่อ Gudecks ดอท คอม นะครับ สะกดก็ G U D E C K S ดอท คอม ไอ้ตัวนั้นครับ มันจะเป็นเว็บไซต์ที่สามารถดูการ์ด ดู meta ดู stat ของตัวเราและคนอื่นได้ ทีเนี้ยครับ ไอ้ตรง weekend อะกิจกรรมตอน weekend นะครับ วันศุกร์ถึงวันจันทร์ใช่ไหมที่เขาจะแจกซองเนี่ย คือในเว็บ Gudecks เนี่ย เขาจะบอกว่าเราจะได้กี่ซองนะครับ อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยผมชนะ สิบห้า ตาจาก ยี่สิบห้า อันนี้คือระดับที่ผมจะได้ก็คือซองได้ประมาณนี้ แพ็คนะครับ แพ็คหรือซองเนี่ยได้เท่านี้ ถ้าในเกมเนี่ยมันจะไม่บอก ในเกมตรงเนี้ยครับ มันจะไม่บอกว่าจากที่ห้าตาแรกเนี่ยเราชนะกี่เกม แต่ไอเว็บไซต์ Gudecks เนี่ย มันจะเก็บข้อมูลได้หมดเลย ทั้งเราชนะกี่ตา เราได้กี่แพ็ค ล่าสุดเราเล่น <coughs> ขอโทษทีครับ ล่าสุดเราเล่นเจอกับเด็กอะไร แล้วก็ชื่ออะไร แล้วก็เราสามารถกดเข้าไปดูได้ว่า อ่ะ ดูว่าไอเด็กที่เขาเล่นเนี่ย มันมีการ์ดอะไรบ้างนะครับ เราก็ดูได้ว่าเนี่ยเขาในเด็กเนี่ยใส่อะไรบ้าง อ่ะ เรากดกลับไปนะ อ่า มาดูตรงที่ อันนี้คือเด็กเรา อ่ะ เดี๋ยวเราไปเปิดซองให้ได้กันก่อน จากกิจกรรมนะครับ ตอนเรา level up มันก็จะได้ใช่ไหม จากกิจกรรม มันก็จะได้เพิ่มอีก ดูกันหน่อย สามสี่ นะครับ มันจะบอกว่าเป็น next pack ก็คือเราได้ สี่ถึงห้า ซอง ถ้าเราได้ไม่ครบตามจำนวนเนี่ย แปลว่า เราจะไปได้ในแพ็คต่อไป เพราะไอ้อย่างแพ็คของ Trial of God เนี่ยครับ มันจะเก็บไว้เปิดในแพ็คถัดไปนะ ผมว่างั้นนะ อ่ะ ดูกันต่อ อันนี้แพ็คดีขึ้นหน่อยนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างแพง สองสามสี่ <laughs> กากเลยแหละ <laughs> ไอ้สีม่วงเนี่ยคือ คือแพ็คแบบ rare มั้ง มันจะมีอะไรอะธรรมดา มี rare มี epic ใช่ไหม แล้วก็ legend คือผมจะได้ประมาณแค่นี้ครับ เพราะว่าผมชนะแค่สิบห้าตาไง อ่ะ อันนี้ก็ใช้ได้แพงอยู่ อันนี้ก็โอเค นะครับ ก็หมดแล้ว เปิดซอง เปิดแพ็ค ถ้ามาดูเนี่ย เขาบอกว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เราจะได้ห้า ผมได้เปิดแค่สี่ แปลว่า เดี๋ยวผมต้องได้เปิดอีกแพ็คหนึ่งอะเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะ แต่เดี๋ยวต้องได้แน่ๆ โอเคครับ งั้น เดี๋ยวผมอธิบายไอ้เว็บ Gudecks dot com นี้นิดนึงแล้วกัน ตัวนี้ player stat นะครับ หน้าเนี้ยที่เราอยู่เนี่ย กับชื่อเนี้ย คือชื่อผม มันก็จะบอกสถิติของตัวเราไว้ทั้งหมด เอามาดูช่วงกิจกรรมได้ว่าเราชนะกี่ครั้ง จากยี่สิบห้า แท็บแรกคือ tier list tier list มันก็จะเป็น list ของ deck ที่กำลังเป็นที่นิยมหรือว่า deck ที่ชนะบ่อยๆครับ ณ ปัจจุบัน แล้วเขาก็จะบอกว่า deck ประเภทเนี้ย Deadly Control War เนี่ย นิยมใช้การ์ดอะไรบ้างนะครับ บอกเป็นเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นการ์ดยอดฮิตของ deck ประเภทนั้นๆ แล้วข้างล่างก็จะเป็นผู้เล่น เราก็เข้าไปดูได้ว่าผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยเขาจัด deck กันยังไง มันจะคล้ายๆกันแต่ว่ามันก็จะไม่เหมือนกันทันทีเดียวครับ บางคนใส่อาวุธเยอะ บางคนใส่ creature เยอะ บางคนใส่เวทเพิ่มไปก็แล้วแต่คน อ่ะ top deck top deck ก็คือ deck ของคนที่ชนะเยอะที่สุด อันนี้ครับ มันจะเรียงได้ว่า อ่ะ สามารถล่าสุด ก็ไปดูได้ว่าไอ้แม่งไอ้เนี่ย ชนะ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เล่น ยี่สิบหก ครั้งอ่ะ ชนะประมาณ ยี่สิบสี่ ครั้งอ่ะ เล่นแบบไหน นะครับ เราก็จะดูได้ว่า เออ deck มันเนี่ย ก็ประมาณนี้ มีแต่ creature ตัวเล็ก มียิง มีตีเร็ว แล้วก็ mana ใช้น้อยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ไม่มี คือเล่นให้จบเร็วที่สุดเท่าที่ทำได้ประมาณนั้นนะ อันนี้คือ top deck นะครับ ใครเล่น deck อะไรก็เข้าไปดูได้ แต่ที่เห็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นเนี่ย มีแต่ deck War Nature ถ้าส่วนใหญ่อะเพราะว่า deck มันเร็วไง creature เยอะ ตีแรง ตีเร็ว รีบลง รีบฆ่า ส่วนแท็บที่สาม Match Up Match Up เนี่ยก็นะครับ เป็นตัวที่ดูว่า deck แต่ละประเภทเนี่ย เจอกับ deck แต่ deck อีกแบบเนี่ย โอกาสชนะเท่าไหร่ อันนี้ถ้าใครเก่งตัวเลขหรือว่าดูแล้ว เข้าใจง่ายก็ดูนะครับ ผมงงอันนี้ดูเข้าใจยากหน่อยๆอ่ะดูนิดนึงแล้วกัน Deadly Control War กับ อันเนี้ยเจอกับ Big Beast Nature โอกาสชนะ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ คือเขาจะคำนวณจากการเล่นของผู้เล่นทุกคนอะมาเป็นตารางเนี่ยครับ อ่ะประมาณนั้นแหละ ตรงนี้ Match Result อันนี้ก็คือมันจะอัพเรื่อยๆเลยครับ ใครเล่นจบก็อัพในนี้ ใครเล่นจบก็อัพในนี้ เราก็ไปดูได้ว่าไอ้พวกที่เล่นกันล่าสุดเนี่ยเล่นอะไรกัน ตรงนี้ผมไม่ค่อยได้ดูเท่าไหร่นะ เพราะว่ามัน deck มันสเปซสปะ ส่วนใหญ่จะดูแค่ไอ้สองตัวแรกนะครับ Tier List กับ Top Deck อ่ะมาดูการ์ด Ranking หน่อย การ์ด Ranking แท็บที่ห้า มันก็ดูว่าการ์ดตัวไหนเนี่ย เล่นอ่ะแปดร้อยหนึ่งครั้ง โอกาสชนะ หกสิบสาม ครั้ง แล้วก็ราคาประมาณนี้ ศูนย์จุดศูนย์แปดห้า ไม่ใช่มั้งเนี่ย Ethereum เหรอ เออ ใช่ Ethereum นะครับ ส่วน Player Stat ก็อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกว่าเราดูชื่อเราเองได้ ดูชื่อคนอื่นได้ แล้วแต่คุณจะมาดูเองแล้วกัน คือบางทีเราเล่นอยู่อ่ะ เห็นชื่อศัตรูในเกมเนี่ย เรามากด search ในนี้ก็ดูการ์ดเขาได้นะ อันนี้เป็น trick เล็กๆน้อยๆนะ จะทำไม่ทำก็แล้วแต่ คือถ้าเรารู้การ์ดว่าเขามีอะไรอ่ะ บางทีเราก็เดาเดาเกมเขาได้บ้างนะครับ ใน top rank ของผู้เล่น ก็จะมีเรตติ้งบอก พันหก สูงสุด ก็นี่พวก พันห้า นะครับ โอเค อันนี้คือในส่วนของตัวเว็บไซต์ด้านตรงนี้นะครับ ส่วนไอเมนูข้างบนเนี่ย คือมันจะเป็นดู Meta ก็คือตรงนี้แหละ อันนี้คือดูการ์ดของเกมในไอตรงนี้นะ อันที่สอง อันที่สามคือเราจัด deck จัด deck เนี่ย ผมว่าไปจัดในเกมง่ายกว่า ไปจัดในเกมตรง Workshop เนี่ยครับ น่าจะดูง่ายกว่า เพราะผมถนัดอย่างนั้นไง แต่ถ้าใครมาลองแล้วชอบก็เนี่ยครับ Deck Builder ใครมาลองแล้วชอบก็ใช้ตรงนี้ก็ได้ ส่วน Marketplace Marketplace เนี่ยกดไปปุ๊บ มันจะส่งเราไปที่ Token Trove ให้เราซื้อขายการ์ดกันในนั้นนะครับ ใครชอบซื้อขายก็มาใช้ Token Trove เอาแล้วกัน ตัวผมเนี่ยก็ซื้อซื้อขายขายมีทั้งขาดทุนทั้งกำไร ใครชอบเทรดก็มาเทรดการ์ดได้ ไม่ต้องเทรดเหรียญบิตคอยก็ได้ เทรดการ์ดก็ได้ตังค์เหมือนกัน อ่ะปิดก่อนนะครับ แล้วก็ buy card buy card เนี่ยจะเป็นเปิดซองนะ แต่ตอนเนี้ยแพ็คหรือซองในเกมเนี่ยมันโซเอาหมด ขายเอาหมด เราไม่สามารถซื้อได้เลยสักอันนะครับโซเอาหมด กลับไปที่ Gudecks ส่วนกดไปที่ Home Page ตรงนี้ครับ มันก็เป็นพวกข่าวเป็นพวก deck ไอ้ตรงนี้คือ deck ยอดนิยมหรืออะไรสักอย่างผมไม่มั่นใจนะ แต่ข้างล่างเนี่ยเป็นข่าว แต่ยังไงก็ตามครับ ถ้าคุณอยากดูการ์ด ดู stat player ดู deck เทพๆ ให้ดูที่ Meta แล้วก็กดดูตรงแท็บต่างๆ ตามที่ผมบอกไว้เมื่อกี้ โอเคครับ น่าจะมีเท่านี้แหละ Gudecks สำหรับใครอยากเข้ามาคุยกันก็เข้ามาในกลุ่มของ ไลน์ Chat ได้นะครับ คุยกันเรื่อง Gods Unchained หรือเกมอื่นๆก็ได้ โอเคครับ วันนี้เท่านี้แหละ สวัสดีครับ